สวัสดีครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้มยำนะครับ ก็ชิมแล้วยังไม่สะใจนะครับ ก็ทำการเติมพริกเติมถั่วนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็ เติมเสร็จแล้วก็คนนะครับ ลองชิมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็ได้เติมแคบหมูนะครับ เติมแคบหมูเข้าไปนะครับ พอดีเป็นทางผ่านนะครับ ระหว่างมาดูงานเสร็จก็เลยแวะทานนะครับ เติมแคบหมูไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ เลยเติมเกี๊ยวกรอบเข้าไปอีกนะครับ อย่าลืมทานมื้อเที่ยงกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบครับ ขอบคุณครับ